สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้นี่พามาเบิ่งนะครับ งัวชาโลเล่นะครับ ที่มีแม่พันธุ์เป็นงัวพื้นบ้านนะครับ งัวตัวนี้เป็นลูกชาโลเล่นะครับ เป็นสายชาโลเล่เลือด50นะครับ เป็น ได้ยินว่าเป็นลูกของบักซูโม่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่เบิ่งลูกมันก่อนครับ เบิ่งหน่วยการงัวตัวนี้ งัวตัวนี้จักเดือนพ่อ งัวตัวนี้จักเดือนครับนี่
มิถุนา มิถุนา สิฮอดปีแล้ว
ประมาณ กำลังสิฮอดขวบเนาะ
วันที่ 27 มิถุนา
จักหน่อยก็ขึ้นแล้วนี่เดี๋ยวเบิ่งดากครับ ดากของงัวตัวนี้ ดากเนื้อหนัง มาเต็มบักซูโม่ที่พอมัน
บักบัวขาว
โอ้บักบัวขาว
อันนี้นี่ยังบักซูโม่ ตัวนี้
ลูกบักบัวขาวครับงัวตัวนี้นะเดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่มันว่าแม่มันเป็นจั่งใดนะครับ นี่เบิ่งดากเบิ่งหาง
พอแล้วตัวนี้ละ
ได้พอหมดนะครับบ่ได้
นี่
บ่สอดแม่
มีลูกพอมันอยู่เดี๋ยว ให้เอาบ่ลูกพอมัน
บ่เป็นหยังครับ
ได้ใบ
นี่นะครับ เบิ่งขาแข้งความสูง เนื้อหนังดีนะครับ
บัวขาว
บัวขาวเบิ่งแม่มันบัดนี้ แม่มันตัวนี้เนาะพ่อ
นี่ฮะ
อีดำ
แม่ดำ
แม่ดำนี่นะครับเป็นงัวสูงประมาณ120บ่เกิน125ครับ ร้อยส่วนร้อยบ่เกิน25งัวดำนะครับ เป็นงัวพื้นบ้านเฮาธรรมดานะครับ แต่ว่าการให้ลูกอย่างที่ผมเคยบอกอะครับ ถ้าเกิดว่า เป็นงัวพื้นเมืองนะครับ ใส่ นะครับใส่พวกสายเนื้อสายชาโลเล่หรือสายบีบหรือว่าสาย ใดก็ตามที่มันเป็นเนื้อนะครับ มันสิออกมาดีนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ผลงานการโค้มโตนะครับ ที่เป็นการโค้มโต เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่มันแม่มันเป็นงัวพื้นเมืองนะครับ แต่ว่า ผสมโตไปพอสีดำเนาะพ่อเนาะสีมุมๆเนาะ พอสีมุมงัวตัวนี้4 เดือนไป
บางอัน เรื่องบาง
พร้อมกันกับอีนั่นปะ
บางอันนะบาง
ปีใหม่ไป
ท่านว่าบางอัน
ประมาณ4 เดือนท่านว่าประมาณ4 เดือนคือกลัวนะครับ4 เดือนกลัวงัวโค้มโต มันออกก็เป็นงัวติดหนักนะครับ ติดงัวหนักนะครับได้เบิ่งแม่มันนะครับแม่มันเป็นงัวพื้นเมือง ตัวพูนตัวไหนพุ่นครับตัวไหน
อยู่ที่นี่ละแม่น่ะ
ตัวดำคือคู่กันกับอีนี่แหละนะครับ เป็นงัวดำ นี่งัวตัวนี้นะครับงัวตัวนี้เป็นแม่มัน นะครับ อันนี้คือความแตกต่างให้ชัดเจนเลยนะครับ ว่างัว ถ้าผสมโตปุ๊บมันออกอะไรกับสินี่นะนี่คือผสมโต ทั้งที่งัวตัวนี้กับตัวนี้ไซส์เดียวกันนะครับ ไซส์เดียวกัน แต่ว่าผลงานที่ออกมามันต่างกันนะครับฉะนั้นแล้วที่ผมบอกถ้างัวแบบนี้บ่ต้องไปใส่แนวอื่นครับใส่สายเนื้ออย่างเดียว อาจจะใส่เล่หรือใส่บีบก็แล้วแต่นะครับ ให้ใส่สายเนื้อมันสิออกมาเด่นนะครับเนาะอันนี้ก็มาฝากกันนะครับ จะได้เห็นภาพหลายๆคนนะครับ ว่าควรสิใส่แบบใดนะครับ ทีนี้มาเปรียบเทียบกับตัวที่เป็นงัวโครงสร้างที่เป็น กลางๆนะครับ งัวโครงใส่กลางๆ ถ้าเอามาใส่ สายเนื้อนะครับ ถามว่าดีบ่ก็ดีคือกันครับ แต่ว่ามันก็สิบ่เด่นปานใดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นนำพ่อมันนำนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันก็โอกาสที่มันสิเด่นเนี่ยมันบ่สูงกว่าพื้นเมืองนะครับ เบิ่งตัวนี้เห็นบ่ ต่างกันบ่ครับกับเมื่อกี้ ออกก่อนกันประมาณ 3 เดือน 4 เดือนนะครับ 3-4 เดือน แต่ว่าเบิ่งหน้ามันสิต่างกันเด้ ธรรมดางัวเถิกถ้าเป็นงัวชาโลเล่นี่นะครับ มันสิเนื้อหลายเนื้อแน่นนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับ แม่มันนี่สูงร้อยประมาณ 30 บวก 35 บวก เกือบ 140 พู้นล่ะนะครับ แม่มันนะครับ เห็นบ่ครับ มันก็ออกประมาณเนี้ยนะ อันนั้นก็เลยพามาเบิ่งนะครับว่างัวที่เป็นงัวพื้นเมืองนะครับ ถ้าเอาไปใส่สายบราห์มันก็ได้อยู่ ได้ แต่ว่าสิบ่ดีเท่าเราเอามาใส่สายเนื้อนะครับ อย่างที่ผมเคยเว้าสู่ฟังในคลิปหนึ่งแล้วครับ เอามาใส่สาย แม่จั่งซี้เนี่ยควรสิใส่สายบราห์มันนะครับ บราห์มันอาจจะเป็นบราห์มันแดงหรือว่าเป็นบราห์มันขาวก็แล้วแต่นะครับ ใส่สายที่มันเป็นสายเนื้อ แล้วก็สายสวยงาม ใส่สายบราห์มันต่อไปนะครับ มันสิบ่ งัวสิได้บ่เสียงัวจั่งซี้นะครับ ถ้าเป็นงัวตัวเนี้ยมาใส่จั่งซี้มันก็เป็นจั่งซี้นะครับ งัวจะรอดจั่งซี้นะครับ เนาะ แนะนำว่างัวตัวจั่งซี้ ใส่ตัวที่พ่อที่มันมีเนื้อหนังดีๆนะครับ ก็สิเฮ็ดให้งัวเนื้อหนังเราออกมาดีนะครับ เอา ประมาณนี้แหละครับ สำหรับผู้ใดที่ถามหาว่างัวที่เป็นงัวพื้นเมืองแล้วใส่นะครับ แล้วใส่ชาโลเล่หรือว่าใส่สายเนื้อนะเป็นใดนะครับ พามาเบิ่งประมาณนี้ สวัสดีครับ